ร้าน Cookie Land Shop นะครับร้านที่จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายเนาะแล้วก็เติมสนุกนะครับไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop เท่านั้นนะครับผมไม่ว่าจะเป็น One Punch Man Free Fire หรือว่าเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับผม
เอาละครับกราบสวัสดีครับอยู่กับผมนะครับช่อง Lasnova นะครับในเซิร์ฟเวอร์700นะครับในวันที่43แล้วนะครับวันนี้เป็นไซตามะเพราะว่าเรามาหาเบาะแสกันนะครับผม วันนี้เป็นวันอะไรเอ่ยวันศุกร์นะครับก็ จะเป็นพวก ที่ผ่าน พวกดัน EX เอา EXP เอาทองนะครับแล้วก็เอา คัมภีร์ที่ไปฝึกฝนนะครับผมคูณ2เนาะก็ ให้ทุกคนนะครับมาดูโฆษณานะครับแล้วก็มาลงกันด้วยนะครับวันนี้เนาะ แล้วก็สายฟรีนะครับผมดูเพชรนะครับ7ครั้งเลยนะครับผมดูไปแล้วรอบหนึ่งเนาะ แล้วก็โซนรางวัลนะครับอันนี้กดรับได้ทุกวันเลยนะครับผม มาก็จะได้เพชรนะครับ โอเคอันนี้ผมจะซื้อ2รอบเลยนะครับผม นี่1ครั้งครับอันนี้จะกดไป6เลยนะ โอเคเมื่อวานนี้ผมลืมกดนะครับผม โอเคอันนี้ผมซื้อ2นะครับผมอีก9ใบนะครับผมคิดว่า ไม่เกินวัน อาทิตย์นะครับน่าจะซื้อครบนะครับผม โอเควันนี้เราจะทำอะไรกันดีนะครับไม่มีอะไรเลยครับแค่วันนี้มาอัปเดต ID นะครับทุกๆวันนะครับผมก็ นี่อันนี้ที่ผมได้ แผ่นฮีโร่แล้วก็เป็นแผ่นโจมตีมานะครับผมก็เดี๋ยวลองไปลงกันดูนะครับว่าวันนี้เราจะได้ไหมตอนนี้ก็เซิร์ฟโอ้175แล้วเหรอ โอ้ไวมากนะครับผม แล้วคือเราอยู่เซิร์ฟ700นะครับตอนนี้คนก็หายน่าจะไปเซิร์ฟใหม่กันเยอะนะครับผม ก็ไม่เป็นไรครับ แล้วอยู่เซิร์ฟ700เรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวก็รวมแล้วนะครับผม แต่ล่าสุดผมเห็น น่าจะมีประมาณ698ถึง702 703นี่แหละครับที่จะรวมกับเซิร์ฟเวอร์700นะครับผม โอเคโอ้โหไม่ได้เลยนะครับได้ HP H ผลต้านทานมาเนาะ โอเค ไม่เป็นไรครับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับเพราะไม่ได้หวังอยู่แล้วนะครับผมว่าจะได้เนาะ ก็ วันนี้มีดันอันนี้ไม่มีสู้เนาะก็ไม่เป็นไรครับถ้าสู้บอสนะครับผมจะสู้ แบบนี้ตลอดเลยนะครับผมนี่ อ่านแบบนี้ทุกครั้งนะครับคือทุกวันนะครับคือจะมาลงอันนี้ก่อนเป็นอันดับแรกเนาะ โอเคนะครับทองเนี่ยผมได้มาเป็น12ล้านแล้วนะทุกคนคือเยอะมากๆเดี๋ยวผมไปดูในซองจดหมายให้ว่าตอนนั้นถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะผมรับมาแล้วผมเห็นมันได้มา5ล้านอ่ะ ทุกคนผมไม่รู้ว่าได้มาจากอะไรนะ อันนี้ครับผู้ที่รักนะครับกระเป๋าคุณ ขนมเหรียญน้ำแร่หมดเวลาอ้าว ผมลืมแลกกันดิคนดู โอ้โหใครได้แลกบ้างครับโอ้โหผมลืมแลก โอ้โห แบบนี้จบเลยครับโอ้โห ผมลืมนะครับโอ้ไม่เป็นไรครับ ช่างมันนะผ่านมาแล้ว โอ้โหแต่รู้สึกเสียดายนิดๆหน่อยๆนะครับโอ้โห หากเราจะได้ดีๆนะครับโอเคช่างมันครับ โอเคสู้อันนี้ไปนะครับผม เราต้องได้ใช้เยอะนะครับในการอัพขึ้นขั้น2นะครับผมโอเคกดผ่านไปก่อนเลยนะครับผมแล้วเราก็ค่อยไปสู้ ทั้งหมดนะตอนแรกผมคิดว่าผมกดตรงนี้น่าจะผ่านเร็วสุดละแต่ผมไม่ได้กดนะ โอเคแล้วจากนั้นผมก็มาผ่านตรงนี้ครับ ปุ๊บ10โอเคอันนี้คือพร้อม ขึ้นระดับ2แล้วของเกียโรเกียโลนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะขึ้นไปเลยนะครับโอเค จีนอตเนาะก็ค่อยมารีแล้วกันนะครับผม โอเคปล่อยไว้แบบนี้ก่อนนะครับส่วน ตัวไหนที่อัพได้บ้างโอเคอันนี้ได้นะก็อัพไปเลยนะครับผม แล้วก็ส่วนของการ์ด buff นะครับที่เป็นอุปกรณ์นะครับผมก็เราสามารถอัพกันได้นะครับผมปุ๊บ โอเค อัพอันนี้ปุ๊บโอเค โอเคเรามาดูส่วนการ buff กันนะครับตีบวกก็ขาดอันนี้อีกนิดหน่อยๆเนาะ ก็ เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับว่ามีอะไรที่มันย้ายได้บ้างโอเคป้องกันป้องกันป้องกันนะครับผม คือเราสามารถกดนั้นได้แหละแต่ว่าผมไม่กดนะครับ <laughs> ขี้เกียจนะครับ ชอบแบบนี้มากกว่านะครับผม ขี้เกียจแต่ชอบกดเองนะครับงงเหมือนกันงงตัวเองเหมือนกันนะครับ โอเคมีอีกไหมป้องกัน ปึ๊บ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 โอเคไม่มีนะครับก็แยกไปเลย ผม โอเคได้ยังโอ้ขาดอีก8นะครับก็ช่างมันนะ อัพได้เท่าที่อัพนะครับผม โอเค skill ตัวนี้อัพไม่ได้เนาะอันนี้ก็อัพไม่ได้นะครับ โอเคงั้นผมก็จะไปอัพตัวอื่นนะครับผมอัพเป็นอันนี้แล้วกันนะครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค ตัวนี้ผมเหลือเยอะเนี่ยผมเอาเป็นอะไรดี มันจะเป็น G Not มาเนาะแล้วก็ โอเค ใส่เป็น G Not เลยก็ได้ครับ ไม่ได้เสียหายอะไรเนาะ ก็เดี๋ยว G Not โบลอสมานะครับผมแล้วก็ได้ใช้อยู่แล้วนะครับผมอัพไปก่อนเลยนะครับแล้วก็ค่อยไปย่อยใส่ G Not UR บวกกันนะครับผม โอเค Reset Arena นะครับก็ศึกดวลนะครับ ให้ติด265นะนี่ กติกานะครับผม นี่256นะครับผม ตอนนี้อันดับผมที่ยังไม่ได้ลงนะครับก็อยู่ประมาณนี้เนาะก็เดี๋ยวเราไปลงกันเลยครับเย้ ไม่น่าไหวเนาะก็น่าสู้อันดับ2ไหวหมดนะ เพราะความเร็วเราก็เยอะเหมือนกันนะครับผม ความเร็วของฮีโร่เนี่ยเราเยอะมากนะครับคือ6เลย6 4 7เลยนะครับของกาลงกาโร่เราเนาะ เกส่วนปีศาจแล้วก็เป็น ท้ายสุดแล้วกันนะครับผม ก็เดี๋ยวเราแพ้เดี๋ยวเราแต้มลดเนาะ โอเคน่าจะชนะหมดนะครับอันนี้ โอเค เราเช็คอันดับกันนะครับตอนนี้อันดับอยู่ที่63นะครับผมได้มาอีก50เพชรเลยนะ แล้วก็ศึกเขตที่สุดนะครับผมอันนี้ย้ำนะครับผมต้องลงทุกวันนะนี่ กดผ่าน10ไปเลยครับไม่ว่าจะแพ้หรือว่าชนะเราก็ได้ทำ quest นะครับ quest แล้วก็เสร็จนะครับแต่ว่าตอนนี้ที่สำคัญนะครับคืออากาศหนาวมาก แบบหนาวสุดๆนะครับที่ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับผมทุกคนใครหนาวบ้างนะครับ คือหนาวสุดๆนะครับตอนนี้ โอเคบรรยากาศเป็นยังไงก็ ลิงก์คอมเมนต์ใต้ คอมเมนต์เลยนะครับใต้คลิปนี้เนาะ โอเคเราชนะนะครับ ปุ๊บรับมาอีกได้อีก50เพชรนะครับตอนนี้ 4,900 แล้วนะครับผมโอเครับอันนี้มาได้ 2,300 แล้วนะทุกคนตอนนี้ โอเค ร้านค้าตอนนี้ก็ไว้ใกล้ๆสิ้นเดือนนะครับแล้วก็ค่อยมา ทำมาซื้อแล้วกันเนาะ โอเค ส่วนลานประลองเนี่ยเดี๋ยวเราวันนี้เรามาจัดกันนะครับว่าเราโอ้โหเราป้องกันได้เยอะมากนะดูดิ นะครับคนมาตีเรานะ โอเคเดี๋ยวเรามาลองสู้กันเลยดีกว่าเขามีโซนิก5ดาวนะครับไม่รู้ว่าความเร็วเท่าไหร่นะแต่ว่าโซนิกความเร็วของกาโร่เนี่ยเยอะมากนะ โอเคเขา buff มา เยอะไหมโอเคไม่เยอะนะผมชนะนะครับอันนี้ ชัวร์ๆเลยนะครับผม เราจะไต่อันดับกันนะครับ โอเคเขาโซนิกไว้ข้างหลังเฉยเลย เฉยเลยนะ โอเควิดพื้นไปอันดับที่72นะครับ มาดูกันที่ว่าเราจะชนะหรือเปล่านะครับโอ้เขาไว้เปลี่ยนไปหน้านะที่เราชนะนะ เอาแพ้เฉยเลยนะครับน่าจะโดน น่าจะ damage ไม่ถึงนะครับโอเคมาสู้กับล้าน3,600,000กันนะครับผมว่าจะไหวหรือเปล่าเขามีเกลวินด้วยนะคนนี้ โอ้โหสุดจัดๆโอเคเราชนะไปแล้วนะครับผม เจอกับคุณวันแมนนะทีนี้ เราชนะได้ไหมเนี่ยพลัง4 ล้านนะของเราที่ก็2.7 ล้าน 2.8 ล้านนะครับ ก็มี สู้ไหม ป้าบป้าบป้าบ ป้าบโอ้83 ล้านนะ แรงอยู่นะ โอเค ไปอันดับขึ้นมาแล้วครับ69แล้วนะครับอันดับที่72ก็คืออันนี้โอ้โหเขามีคอจักรพรรดิเด็กอยู่เด็ก ไปสู่คนนี้แล้วกันนะครับ คุณไอซ์นะครับผม โอเคเราเร็วกว่านะครับชนะแน่นอนนะครับผมแต่ผมก็อยากได้อันนี้อยู่เหมือนกันนะมันจะท้อนแรงนะครับผม เฮ้โอ้โหเพิ่มมาเยอะแล้วนะ คุณซีโรอาเนี่ยเราไม่ไหวนะครับความเร็วเราไม่ทันเลยเด็ก คนนี้แล้วกันนะครับ2.4 ล้านนะครับโอ้โหไม่ไหวหมดแล้วนะครับ หมดเร็วจริงๆนะครับผม โอเคเรามาดู ส่วนของ แผ่นต่อสู้ก็จะซื้อ2อันนี้นะครับแล้วก็ผมจะซื้ออันนี้เรื่อยๆเลยนะครับผมนี่นะครับผมเพื่อที่จะอัพแผ่นนะครับอันนี้ก็จะซื้ออันนี้นะครับผม ยีนนะครับก็จะซื้อประมาณนี้เนาะอันนี้ก็เดี๋ยวซื้อมาแล้วกัน 12,000เลยนะ โอเคซื้อไปนะครับไม่ซีเรียสเนาะ อันนี้ก็ถ้าใครอยากพลังเพิ่มก็ซื้อตรงนี้ได้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมมาซื้อที่หลังเนาะแผ่นอัจฉริยะนะครับอย่างที่บอกนะครับเอาที่เราซื้อได้นะครับผมโอเคมีอันนี้ก็ซื้อนี้นะครับผมสามารถซื้อนี้ได้นะนี่ แผ่นอัจฉริยะผมจักรพรรดิเด็กนะครับราชาไทยลึกเนาะแต่ผมยังไม่ซื้อนะครับเขาซื้อพวกนี้คือมันหายากนะครับที่เป็นสี่เหลี่ยมนะครับสำหรับผมนะ โอเคนี้ ซื้อได้ไหมได้16นะทุกคน ก็ค่อยซื้อแล้วกันนะครับ อันนี้ก็9ดาวครับชัวร์ๆอยู่แล้วนะครับผมอันนี้ก็อยู่ที่ทุกคนว่าจะซื้อไหมนะครับคือต่อสัปดาห์นะครับผมอันนี้นะครับผม โอเคส่วนแผ่นสุดยอดนะครับก็ซื้อ9ดาวอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็ ถ้าซื้อเนี่ยก็น่าจะได้นะครับคือซื้ออีกแค่ คือซื้อ4เนี่ยมันก็ครบ100แล้วก็600เลยนะครับแต่ว่าเรามี150เพราะเราซื้ออันนี้ไปนะครับผม อันนี้ก็สามารถซื้อได้เหมือนกันนะครับผมถ้าใครอยากได้เนาะ อันนี้ ซื้อมา1อันแล้วกันนะครับ เราซื้อเยอะเลย ไม่ถึงเป็นพันเลยนะครับเป็นพันเลย โอเคนี่ก็ซื้อมาอีกนะครับคือทยอยซื้อนะครับมีเพชรก็ทยอยซื้อเนาะ เที่ยวละเราทำอะไรหมดหรือยัง น่าจะ ใกล้ๆครบแล้วเนาะ ปึ๊บโอเค มาแล้ว ละมาต่อกิวกันนะครับผมกดต่อรองกิวไปเลยนะครับ ไม่ได้ต่อรองกิวกันเยอะมากนะครับเพราะมันเป็นวันเสาร์เนาะ โอเคมาต่อต้านกิวกันครับผมอันนี้ก็ได้เพชรเหมือนกันนะครับผม จะลงไป1รอบก่อนผมจะยังไม่ตีนะครับ ผมจะรอ damage ให้มันเยอะๆนะครับ ก็ค่อยตีทีเดียวเนาะสักบ่ายๆมันก็เย็นๆเลยนะครับผมจะตีเนาะ แล้วก็จะตีเนี่ยผมจะยังไม่ตีโบลอสขั้น2เราจะตีโบลอสขั้น1ก่อนนะครับเพราะว่าเราจะได้เซตอุปกรณ์สีทองนะครับนี่เลยนะครับผม ขาดอีกแค่14รอบนะครับก็50ครั้งแล้วนะครับอีกไม่กี่วันนะครับโอเคอันนี้ผมจะบอทข้ามไปเลยนะครับ โอเค ทำ quest ภารกิจครับทำ quest ภารกิจนะครับทีนี้ ปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวทองเยอะเนี่ยอยู่กับผมเนี่ยแป๊บเดียวนะครับผมบอกเลยนะครับ ทองที่อยู่กับผมเนี่ยแป๊บๆก็หมดแล้วนะครับผม เจได้เพชรอีกนะครับตอนนี้คิวขึ้นมาอันดับ3แล้วนะ เริ่มมาขอเศษอันนี้แล้วนะครับก็ขอด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่าเราต้องใช้เอ้ย ไม่ต้องนี่หว่าเราเอาเป็น ตัวนี้ได้เลยนะครับเอ้ยเผื่อทุกคนมีทุกคนไม่ได้ใช้นะครับก็เอาให้ผมได้นะครับผม อันนี้ขอเศษอันนี้1อันนะกันนะครับ แล้วก็อันนี้ เราค่อยขอแล้วกันนะครับ ไปดูก่อนนะครับผมโอเคเราสำเร็จมินิเกมกันก่อนเลยนะครับ อยากให้ทุกคนที่ทำอันนี้ครับทำให้แบบว่า พูดยังไงดีทำเถอะครับ เพราะว่ามันได้เหรียญนะครับผมไปซื้ออุปกรณ์ในร้านค้าเนาะ โอเครายวันครบแล้วนะครับอันนี้ ต่อไปนะครับผมก็จะวิ่ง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 หน้าแฮมทาโร่เข้าเฮาส์นะครับ นี่เลยนะครับผมที่จะได้เพชรดีๆนะครับผม20เพชร40เพชรเลยนะครับโอเค เอาละคนนี้ต่อนะครับ40เพชรแล้วนะครับเมื่อกี้ ปุ๊บโอ้โหเป็น50เพชรแล้วนะ คน50เพชรแล้วนะ โอเค W นะครับผม ปุ๊บโอเค40 50 60 70นะครับผม70แล้ว หือ85นะครับอีกหนึ่งนะครับอีกหนึ่งอีกหนึ่งอีกหนึ่ง85แล้ว อยู่ข้างหลังเลย85แล้ว ปั้มโอ้โห90เพชรเลยนะครับผมเห็นไหม เพชรเราก็ฟื้นขึ้นมาแล้วนะครับ คือแบบแป๊บๆนะครับผมก็ขึ้นมาแล้วเยอะเลยเห็นไหม โอเค ก็น่าจะเป็นเครื่องหุ่นยนต์ก็น่าเป็นดร.สเตนนะครับที่ทำให้จีนอสเป็นหุ่นยนต์นะครับผม โอเค นี่ก็จะสู้สีม่วงนะครับผม โอเคสีม่วงหนึ่งอันละกัน สูงสุดแล้วอ๋อเรายังไม่ได้รับอันนี้นะครับโทษทีนะฮะ อันนี้ก็ อยากจะทำอันเนี้ย มันไม่ได้นะครับอันนี้ก็ไม่ได้อันนี้ก็ไม่ได้นะครับ อันนี้ก็ ไม่ได้นะครับนี่ก็ โอเคได้นะครับก็จะเป็นอันนั้นแล้วนะจะไม่เอานี้แล้วนะครับ เป็นอันนี้แทนนะครับ ได้เหรียญ16เหรียญเลยนะครับผมได้อีก50เพชรนะครับอ่ะเพชรผมกลับมา200แล้วเห็นไหมทุกคน แป๊บเดียวนะครับ มันหาเพชรง่ายครับทุกคนผมบอกเลย เดี๋ยวจีนัทนะครับผมอัพไปเลยปุ๊บนะครับผม อันนี้ก็เลือกได้ไหมเลือกไม่ได้นะครับเพราะว่ายังไม่มีเราเอาไปอัพอย่างอื่นแล้วนะครับโอเคตาฝึกฝนนะครับ นี่ผมก็ อัพเยอะเหมือนกันเห็นไหมปุ๊บปุ๊บ โอเคอันนี้ลดโจมตีเยอะผมไม่เอานะครับ คือบางทีอ่ะมันลดเยอะเกินนะครับอ่ะดูทุกคนดูทองผมนะ12ล้านนะครับแป๊บเดียวหมดนะครับดูทรงละ อ่ะคืออยู่กับผมเนี่ยแป๊บเดียวนะครับ แล้วก็แผ่นเนี่ยผมมี 2,000 กว่าเลยนะ เยอะมากๆนะครับ นี่ ที่ผ่านไปนะครับผมจะไม่สนป้องกันนะครับผมจะเอาเลือดกับHP อย่างเดียวนะครับผม ถ้าเพิ่มเยอะก็จะเอานะนี่ครับคุ้ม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 นะครับผม โอเค ไล่ไปครับไล่ไปครับ ไล่ไปครับป้องกันไม่สนครับ ป้องกันไม่สนครับ เพราะป้องกันไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับเกมนี้นะฮะ โอเคเพิ่มไปครับ ไม่เอาครับ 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 โอเคเอานะ ไม่เอานะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไม่เอา ลดเยอะเกินนะครับลดเยอะเกิน โอเคเท่ากันเสมอกันนะครับอันนี้ นี่ก็ไม่เอานะ หมดแล้วนะครับแป๊บเดียวหมดเห็นไหม พอผมหมดไปล้านหนึ่งแล้วเห็นไหม คือแป๊บๆเองนะครับผมคือหมดไปเยอะมาก บอกเลยนะฮะ เนี่ยถึงเราจะอัพป้องกันให้มันเยอะแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันเป็นพลัง หลอกเฉยๆครับมันไม่ได้แบบว่าไปเพิ่ม damage แล้วเพิ่มพลังโจมตีให้กับทีมเราเลยนะครับผมอันนี้ ปึ๊บโอเค ปึ๊บโอ้โห เต็มแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม โอเคก็เดี๋ยวไว้ค่อยอัพแล้วกันนะครับต่อไปเทคนิคนะครับผม โอเคถ้าโจมตีเยอะก็จะเอานะครับผมก็ กดอีกนิดๆหน่อยๆก็พอละเอาเมื่อกี้ผมกดผิดนะครับขออภัยนะฮะ ปึ๊บปึ๊บ โอเคเราเยอะเกินไม่เอานะครับ อันนี้ คือโอ้ย มือเร็วเกินนะฮะเมื่อกี้นี้ โอ้โหมีแต่อันลดเยอะๆทุกคนดูดิ แต่ที่คุ้มๆนะครับกดทีละ1ครั้งเนี่ยคุ้มสุดละนะครับอย่ามากด แบบผมนะมันไม่คุ้มนะกดแบบผมอะ มันเสียเยอะมากนะครับ โอเค เพิ่มเยอะเพิ่มเยอะเอา เพิ่มเยอะครับเพิ่มเยอะเอา เพิ่มเยอะครับเอา โอเค อันนี้ก็เต็มไปแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะมาไล่ทำอันนี้นะครับให้มันเต็ม100ทุกอันเลยนะครับ นี่ หลังจากจบคลิปนี้เนาะ โอเคเอาล่ะต่อไปนะครับ วันนี้ ผมไม่รู้ว่าผมจะสุ่มได้ดีๆไหมนะผมอยากสุ่มนะทุกคน คือมี20ใบละ วันนี้มันต้องมาว่ะซูเปอร์อลอยดาร์กชายอ่ะ แล้วก็เกียโรเกียโรไปเอาเกียโรเกียโรมานะครับแล้วก็ยุงเนี่ย นะครับไปเริ่มกันเลยครับ10ใบแรกนะครับ ปึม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 ปึ๊บ โอเคกระตุกนิดนึงปิ้ง สีทองอำลามโอ้โหสีม่วง สีม่วงนะครับผม โอเค ได้ตัวอะไรไปได้นะครับโอเคมาต่อไปครับ อึ๊บ นี้เพื่อคนดู เพื่อคนดูนะจะสีทองให้ไหมเพื่อคนดูอะสีทองให้ได้หรือเปล่าโอ้ไม่ได้นะครับ โอ้เกมนะฮะ เอาจีนอตมาอีกเอา โอ้โห จบสิ้นแล้วนะครับ โอเคนะครับวันนี้น่าจะหมดเพียงเท่านี้นะครับทำ quest เนาะ ก็ทุกคนก็อย่าลืมไปทำกันด้วยนะครับผม กิจกรรมรายวงรายวันนะครับผม ได้ของดีนะฮะ ทำไปเถอะครับ นิดๆหน่อยก็ทำนะครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็ฝากไว้ด้วยครับ CookieLand Shop นะครับสปอนเซอร์ของเราเติมถูกเติมไวนะครับ แล้วก็คือถูกแบบถูกมากๆไม่ว่าจะเป็น One Punch Man แล้วก็เกมอื่นๆคือแบบถูกราคาถูกเติมไวด้วยนะครับ24 ชั่วโมงเลยนะครับผม ฝากไว้ในอ้อมแกดอ้อมกอดกันด้วยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ติดตามชมกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยครับ อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับผมบ๊ายบายนะ บุย